สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆและ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอรุ่งเรือง วันนี้พาพี่ๆน้องๆมา ชม แบคโฮนะครับอ่านี่ก็งานเคลียริ่งขุด เอ่อ กอหวายครับ กอหวาย ตอนนี้ก็เมื่อวานก็ฝนตกครับลงอย่างหนัก ก็รถดำรถอะไรก็วิ่งกันไม่ได้ ก็มารับจ็อบ เคลียริ่ง ครับ เอ่อ ถ้าเป็นลักษณะงานอย่างนี้ก็งานรถแมคโครก็ชอบเลยล่ะ เพราะว่าดินฝนตกลงมาก็ดินจะ เปียกชุ่ม อ่า แต่สังเกตนะ ก็เวลาเรา ขุดมันจะขุดง่ายครับดินมันอ่อน อย่างนี้ก็ชอบเลยล่ะ ทำให้การทำงานนั้นเร็วขึ้นนะครับ ก็ แต่ว่าเวลาที่ มันดินแข็งดินอะไรแล้วก็ไม่ไหวครับ งานเคลียริ่งงานอะไรเราก็ต้องเนี่ยครับถ้าเจ้าของที่เขาไม่รีบอะไรเราก็ ต้องเก็บไว้ครับเก็บไว้รอจังหวะฝนตก เราค่อยมาทำนะครับ จะได้ง่ายขึ้นนะครับ เวลาทำงานก็จะได้ประหยัดเวลาทำงานแล้วก็ ก็รถก็ไม่เปลืองน้ำมันครับ ก็ดีดีดีกันหลายๆอย่างครับ แล้วก็เสาไฟฟ้าครับทำงานด้วยช้าๆด้วยความระมัดระวังครับ ก็ ทักทายนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ห่างหายกันไป นานนะครับพอสมควรนะครับก็ไม่มีเวลาครับพี่ๆน้องๆก็ ทำงานครับก็ไม่รู้จะเอาถ่ายยังไงนะครับก็ต้องขับรถขับอะไรนะครับ วิ่งดินก็ขับหกล้อขับรถไถบ้างนะครับ อืม ไม่มีเวลาที่จะถ่ายนะครับ ถ้าจะถ่ายรถก็ต้องจอดนะครับ ก็เลย ไม่ได้ลงคลิปนะครับถ่ายคลิปอย่างต่อเนื่องนะครับก็ต้องขอโทษขออภัย พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ บุงกีก็ แตกร้าวเยอะครับ ตรงนี้ก็บางมากนะครับบุงกี ก็ จะหาบุ้งกีใหม่นะครับมาใส่อยู่นะครับ ก็ มีเวลาว่างก็จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน บุ้งกีใหม่ บุ้งกีนี้ไม่ไหวครับบางหมดสภาพครับ แตก เชื่อมนี้ มีแต่รอยเชื่อมนะครับ โอ้น้ำไหวครับพี่น้อง เดินนี่ระวังครับระวังเลย วันนี้ดำจอดครับ ก็เลยได้ถ่ายนะครับมีโอกาสก็เนี่ยครับ คันไม้คันมือครับอยากถ่ายเหลือเกินครับแต่ไม่มีเวลาเลยครับพี่น้อง หาเวลายาก ที่จะถ่ายนะครับหมอๆนะครับยากยากมากครับ เพราะว่าตัวเองก็ต้องขับรถดำนะครับ ไม่ก็ขับรถไถนะครับ อ่าดูกันชัดๆครับ เคลิง ป่าหวาย เดินก็ต้องดูน้ำหวายด้วยครับ เนี่ยครับหวายเองนั้นนะ หวาย โอ้ตรงนั้นนะครับ มี ท่อประปาด้วยนะครับระวังนะครับ ระวังท่อนะครับ แอบน้ำประปานะ ไม้ไม้หยังอ่ะซักลักเนี่ย มีหยังเนี่ยบ่ เปลี่ยนเสียบลักไว้ แอบ โอ้เสียวนะ หวังว่าจะไม่มีประปาใหญ่นะถ้าแป๊บประปาใหญ่อยู่นี่ยุ่งนะครับ อ่าไม่มีครับไม่มี เห็นขุดออกง่ายๆนะครับ ลองเป็นรถไถลองดูครับ ถ้าเป็นรถไถเนี่ยโอ้โห งานกระดูกครับ ผมลองดันดูแล้วครับ รถไถนี่เห็นกอหวายนี่ดันเนี่ยโอ้โห แน่นมากครับ ไม่ได้ง่ายๆเหมือน แมคโครทำนะครับ อ่ามีอะไรครับสัญญาณแต่จากคนขับ อืม ท่อแตกแล้วครับ
เพราะว่า เปิดเมื่อกี้ความเป็นล่างมือป่ะว่าไหลเพียงแต่เสือกไหล
<laughs> อ่า เอาลุยต่อครับ คนขับครับคอกุ้ง อ่า โอ้โหครับ เจอไปครับลีลาวดี
แสดงว่าท่อเขาไม่ไหล เพราะว่ามันเป็นมันเป็นท่อ ท่อ ก็ล่าเลยทำเนี้ย ก็ตอนน้ำแล้วพวกมันออกเนี้ยอ๋อ ท่อ ข้าวตรงนี้ รู้มาก
เอาละครับ คลิปนี้ก็เอาขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับและผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปของ ช่องกอรุ่งเรืองด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ